ไฮไลท์ของงาน วัดธรรมบรรพตหรือวัดถ้ำพระเวทจบสิ้นและปิดฉากลงในวันที่ สิบเอ็ด มกรา มาให้กำลังใจ พวกพี่ๆทั้งหลายที่กำลังล้างถ้วยอยู่ด้วยความ มุ่งมั่นและใจศรัทธา อันนี้คือกำลังหลักเลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดมากๆ สุดยอดมากๆ อยากจะถามความรู้สึกของคุณพี่ที่ใส่เอี้ยมแดงนี่มีความรู้สึกยังไงในการล้างถ้วยในวันนี้ฮะ
โอ้ยังมีอีกจักสามมือนี่ค่ะบุญนะคะ
โอ
ชอบ้ค่ะชอบทำบุญค่ะ
โอ้แต่รู้สึกว่าชอบทำบุญอาการของ น้องเขามันอาจจะเพลียๆด้วยนะแต่ใจใจน้องเขาสู้มาก รางวัลที่ห้ารางวัลที่ห้าจงบังเกิดมีแด่ทุกท่านที่ล้างถ้วยในวันนี้นะฮะ รางวัลที่ห้าเด้อรางวัลที่หนึ่งอาจจะต่อคิวยาวสักหน่อยขอให้เป็นรางวัลที่ห้าก็แล้วกัน ขออนุโมทนาสาธุใน ทุกท่านในในการล้างถ้วยล้างจานในวันนี้ ชูนิ้วหน่อยน้องโลยสู้ไหมครับ เออสู้เนาะสู้เนาะสิริวัลว่ายังไงดูหน้าดูหน้าเออสู้เนาะอ่าสาสา